วัสดีครับทุกท่านพบกับเพจอังควิชาธาตุร่วมสมัยนะครับ หลังจากที่ธาตุดินและธาตุน้ำผ่านไปแล้วทีนี้ก็มาถึงธาตุลมบ้างนะฮะโดยผมจะกล่าวสรุป4หัวข้อการงานการเงินความรักและสุขภาพให้ฟังนะฮะ โดยเริ่มจากการงานก่อนการงานช่วงนี้คนธาตุลมจะค่อนข้างทำงานเยอะนะฮะแล้วค่อนข้างที่แบบจะทำงานหนักนิดนึง ดังนั้น อาจจะทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็อยากให้ผ่อนคลายเรื่องงานลงนิดนึงนะฮะแล้วหันมาสนใจคนรอบข้างบ้างซึ่งอันนี้ก็รวมไปถึงความรักด้วยนะฮะว่าพอทำงานเยอะก็จะไม่มีเวลาเรื่องความรักไม่มีเวลาให้กับใครเท่าไหร่นะครับ ซึ่งคนที่เป็นคนรักของคนธาตุลมก็ต้องทำใจนิดนึงนะฮะว่าช่วงนี้มีโอกาสจะเลิกกันได้ ดังนั้นถ้าจะทำอะไรก็ต้องใจเย็นนะครับ ส่วนเรื่องการเงินช่วงนี้อาจจะมีลาภลอยหรืออาจจะได้เงินที่มาแบบโดยไม่ทันตั้งตัวนะครับ ก็ลองศึกษาลองดูเรื่องการลงทุนนะฮะว่าจะลงทุนตรงไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพของคนธาตุลมช่วงนี้นะฮะ ถ้าจะระวังอาการเจ็บคอระวังอาการป่วยไข้เป็นหวัด แล้วก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพอื่นๆโดยเฉพาะโรคประจำตัวอะไรพวกนี้นะฮะอาจจะต้องระวังนิดนึง ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วถ้ามีอะไรสงสัยหรือข้องใจ ก็ตามได้ใน description นะฮะแล้วก็แบบติดตามกันได้ยินดีตอบทุกข้อนะครับสวัสดีครับ